นะครับ ตอนนี้ก็เป็นวันที่ 2 ของเดือนกันยายน พ.ศ. 2567 นะครับ ตอนนี้เวลานี้ก็ 4 โมงกว่านะครับ 4 โมงกว่าๆ พ่อขาวแม่ขาวก็ได้มานั่งนะครับ นั่งรอเวลาเพื่อจะเข้าไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอญาติธรรมกำลังลงมาอีกหลายคนนะครับ อันนี้คือบริเวณด้านล่างนะครับ บริเวณด้านล่างของวัดถ้ำหินลาดนะครับ ตำบลคลองตะเกา อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ตอนนี้ก็มี แต่ก่อนเป็นสวนยางนะครับ เป็นสวนยางนะครับ แล้วก็ได้เจ้าคุณประชาธรรมนาถนะครับ เจ้าอาวาสวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เพิ่นก็ได้มาเมตตานะครับ มาเมตตาซื้อ เรียกว่าซื้อที่ดินถวายหม่องนี้นะครับ 16 ไร่นะครับ ตรงนี้ 16 ไร่นะครับ เฉพาะที่ซื้อคืนกับชาวบ้านก็ 9 ไร่นะครับ แล้วก็มีหลายคนหลายคนนะครับเนาะ แล้วก็เจ้าของที่เพิ่นก็ถวายให้เป็นที่สาธารณะนะครับ หรือว่าเป็นที่พักสงฆ์นะครับ ให้ใช้สอยนะครับ ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ใช้สอย แต่ก่อนเป็นสวนยางนะครับ ตอนนี้ก็เอายางออกเบิดแล้วนะครับ ก็ได้ปลูกต้นไม้นานาชนิดนะครับ บ่ว่าสิเป็นต้นหว้านะครับ ต้นหว้าก็โตแล้วนะครับ แค่ 2-3 ปีโตแล้วนะครับ กอไผ่นี่ก็ใหญ่นำบ่ทันนะครับ เพราะว่าพีใหญ่ลงมากินนะครับ ปลูกไว้ให้พีใหญ่กินนะครับ นี่ฮอยรอยเพิ่นกิน อันนี้พาชมสวน สวนบุปผารามของคุณแม่บัววันนะครับ คุณแม่สิริที่เพิ่นมาปลูกไว้เนาะนะครับ มื้อนี้พาชมสวน ต้นดอก ดอกละ โอ้ ในละ เนี่ย สวนบุปผาราม สวนดอกไม้นะครับ พาเข้าไปชม ไหนล่ะ คุณแม่ สวยจัง คุณแม่ทำอะไรครับ ชมสวน ชมสวนเนี่ย แม่ขาวนะครับ แม่ยุ่น แม่ประนอมนะครับ คุณแม่สิริ ชมสวนดอกไม้ เป็นจั่งใดคุณแม่ ดอกกระเจียวที่ผมปลูกไว้เห็นไหมน่ะ อันนี้กินได้ อันนี้กินไม่ได้นะครับนี่ อันนี้ดอกกระเจียวที่สวยงาม ที่เอามาจากชัยภูมิ ได้มาจากเทพสถิตนะครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ขมิ้นนะ
เขาเรียกว่าบัวสวรรค์บอกเนี่ย
นะ อันใหญ่ ไม่มีดอกนะ
นะ อ๋อ
แม่ดูแล้วขาว
ต้นขมิ้น ต้นขมิ้น เนี่ย อันต้นเล็กๆ เนี่ย อันนี้ก็ได้มาจากน้องสาวด้วยคุณแม่นะ อันนั้นกินได้ ต้นดอกกระเจียวอ่ะ อ๋อ ต้นครับ ต้น
ไม่ใช่
หว่าน
ไม่ใช่ขมิ้นหรอก
ต้นหว่านหยังนี่แหละ ผู้ใด บ่รู้ว่าผู้ใดเอามาให้ต้นนั้น ผมเอามาปลูกไว้ ตอนนี้ฝนกำลังปรอยๆ นะครับ ฝนกำลังปรอยๆ นะครับ นี่สวนบุพาราม ไม้ดอก ไม้ประดับกำลังเป็นต้น อันนี้ก็ต้นดอกแคนะครับ นี่ต้นดอก ต้นแคฝอย เพิ่นเอิ้นก็เอิ้นต้นแคฝอย อันนี้ได้มาจากแม่ใหญ่ส่วนนะครับ แม่ใหญ่ส่วน มูลวงศ์นะครับ ได้มาจากหนองคอกนะครับ มาปลูกไว้ก็ต้นใหญ่แล้ว หลายต้นนะครับ หลายต้น เป็นต้นแคฝอย เพิ่นให้มาประมาณเป็นร้อยๆ ต้นนะครับ ที่มาปลูกไว้ ตอนนี้ก็สิได้กินดอกแล้ว ได้กินดอกแล้ว อันนี้เป็นลูกมันแล้วนะครับ นี่เป็นลูกแล้ว นี่ลูกแคฝอยหรือว่าแคป่านะครับ นี่ฟักแห้ง แล้วก็มีอันนี้ต้นบัว บัวสวรรค์นะครับ ต้นบัวสวรรค์ของพระอาจารย์ที่ว่าได้มาจากประเทศอินเดียนะครับ มาปลูกไว้ละ อยู่ฝั่งทางนั้นเนาะ แล้วก็มีต้นสละ หรือว่าต้นหยังก็ เขาเจ้าเอิ้นต้นหยัง <coughs> ต้นสละนะครับ นี่คือสวนบุพารามของคุณแม่ครับ ปลูกไว้ ตอนนี้กำลังร่มรื่นดีนะครับ ต้นกระพึก แล้วก็สิพาไปชมสวนมะม่วงนะครับ สวนมะม่วง ไปพาไปดูสวนฝรั่งหน่อยคุณแม่สวนฝรั่ง ฝรั่งเป็นลูกแล้วเนี่ยลูกใหญ่แล้ว <laughs> อันนี้ก็ได้ต้นตะโกนะครับ ได้มาจาก คลอง11คลอง11 ธัญบุรีนะครับปทุมธานี มาปลูกอันนี้ก็ต้นกระพึก เนี่ย อันนี้ต้นมันสวย ต้นมันสวยต้นแค โอ้ สวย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  ฮะ นี่เนี่ยคุณแม่คุณแม่อันนี้ที่ผมเอามาจากน้องสาวบึงกาฬเนี่ยนี่ก็กินได้ เก็บทุกวันก็ได้ มันสิเกิดทุกมื้อ เก็บเท่าใดแห่งได้สิเกิดอีนี่ เนี่ย ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวอันนี้กินได้ บ่รู้อันนั้น ไหน อันนี้ดอกหรือใบมันนี่น้องทองยุ่น อันนี้ดอกหรือใบมันขาวๆนี่ เนี่ย ใบมันบ่
อันนี้มันเป็นใบมัน แต่มันเขาเรียกว่าดอกหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่มันออกใบอย่างนี้ยอดๆมันจะเป็นสีขาวเหมือนดอกอะค่ะ แต่ดูแล้วมันเป็นใบๆนะคะ นี่ดอกจริงๆสีเหลืองๆเล็กๆอยู่ตรงนี้ นี่
น่าจะเป็นใบมัน
มันสวย
ออกเป็นช่อเป็นช่อสวยงามเลยนะครับ
นี่ค่ะนี่คือดอกมันมาดูใกล้ๆนี่คือดอกมัน
อ๋อดอกเหลืองๆนะ
เนี่ยดอกมันจะออกยากมันจะใบเยอะ
เอามาฝั่งนี้ คุณแม่ ไอ้เฮาปลูกนี่มันปีได้จักปีคุณแม่นี่จังต้นตะแบกต้นว่าต้นไอ้เนี่ยจักปีคุณแม่ที่จำได้
เจ้าของมาทำด้วย
จังว่านี่นะผมบ่ได้ลง <laughs> จักปีคุณแม่นี่จักปีพอ5 ปีไป โอ้หมดอยู่บ่ หลวงพ่อนาย2 ปีบ่ครับ หลวงพ่อนายมันเสียนี่คือผมจำได้แต่เขามาปรับพื้นที่ อย่างนี้
เดี๋ยวแม่เอาไว้ให้
<laughs> อันนี้เขาเรียกดาวกระจายป่ะ
ดาวใหญ่เนาะ
นั่นแหละ ไอ้ยายน้อม ไอ้ดอกไม้อะ เก็บไปเป็นขันห้าเด้อ ดอกรุด เดี๋ยวเราบอก นี่นะครับ ที่ตรงนี้ 16 ไร่นะครับ ปลูกต้นไม้เต็มเบิดนะครับ บ่ว่าต้นบักมี่บักม่วง ไป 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 หลวงพ่อพร้อมแล้ว ฮะ เอา กำลังเป็นดอกคุณแม่ ถั่วพุ่มบ่ครับ
อยากกินมาเก็บเอาเด้อ ปลอดสาร โฆษณาก่อน
หมากฝรั่งอยู่หั่นแหม อันหน่วยใหญ่ๆ แหม ผู้ใดมาเอาไปกินละมั้งแม่นบ่
เก็บทิ้งขนาดเนี้ย
เน่า โอ้ บ่ได้ฉีดยาเนาะ ก็ดูดอก ครับ ยิ่งเก็บยิ่งเกิดนะ เห็นน้องสาวมันเก็บทุกมื้อเลยดอกกระเจียวอันนี้ <laughs> นี่ดูดอก อันนี้ โอ้ สวย ดอกอีหยังคุณแม่ เขาเอิ้นขาวๆ นี่ ลีลาวดี ลีลาวดี กับท้าวเรวัตะ นะครับ มื้อนี้มาถ่ายทำให้เบิ่งนะครับเนาะ มีต้นดอกแคด้วยนะครับ มีต้นโมกนะครับ ปลูกไว้ไม่กี่ปีแล้วครับ ดินมันสวย ดินสวยก็เลยสวยเร็ว โตเร็ว งามเร็วนะครับ ฝั่งทางนี้ก็มีขุดสระนะครับ ขุดสระกักเก็บน้ำนะครับ ได้คุณท่านด็อกเตอร์โชติกานะครับ บ้านทุ่งทราย เพิ่นมาขุดสระให้ฟรี แล้วก็ปรับพื้นที่นะครับ ปรับพื้นที่ให้บริเวณรอบนี้เลย 16 ไร่นะครับ ถ้าตีเป็นเงินก็อยู่ที่ 250,000 นะครับ 250,000 บาทนะครับ แต่ท่านด็อกเตอร์โชติกานะครับ เพิ่นก็บ่ได้ เอาเงินนำจักบาทนะครับเนาะ เพิ่นมาปรับ เพื่อเอาบุญนำพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เฮ็ดให้ครูบาอาจารย์นะครับ ได้พักได้เซาได้อยู่ที่อาศัยนะครับ ขอโมทนาสาธุนำเพิ่นนำเนาะนะครับ ปรับพื้นที่ตรงนี้เบิดนะครับ ขุดลอกคลอง แล้วก็ตอนนี้ก็ปลูกลำไยนะครับ ปลูกลำไย แล้วก็ปลูกชมพู่มะเหมี่ยวนะครับ ชมพู่มะเหมี่ยวน้ำนะครับ แล้วก็มีอันนี้ต้นโพธิ์นะครับ ต้นโพธิ์ ตรงที่มองเห็นเนี่ยก็คือเขานรกนะครับ เขาเอิ้นว่าเขานรกนะครับ เนี่ย เพราะว่าแต่ก่อนนี้มันรก ขึ้นไปไม่ได้นะครับ มีแต่ป่าหวายนะครับ มีแต่ป่า เป็นป่าหวาย เอิ้นเขานรก ฝั่งตรงนี้นะครับ ที่เขาเรียกว่าก็ไร่เจริญยนต์นะครับ หรือว่าไร่อดีตผู้ใหญ่น้องนะครับ อยู่ติดวัดเขาถ้ำนี่เนาะนะครับ แล้วก็ตรงที่รอบๆ สระนะครับ พ่อยัน พ่อสุริยันคำภูนะครับ เพิ่นก็มาปลูกหญ้าแฝกไว้นะครับ ปลูกหญ้าแฝกไว้เนาะ อันนี้ก็ได้ถั่วแฮนะครับ เขาเจ้าเอิ้นว่าถั่วแฮ อันนี้ได้มาจากวันสระไม้แดงนะครับ คุณแม่กองเพิ่นมาปลูกไว้นะครับเนาะ นี่ถั่วแหล ถั่วแฮ คนอีสานเอิ้นถั่วแฮ คนไทยบ่รู้ว่าเอิ้นหยัง ถั่วแหลนะครับ บนเขานะครับ บนเขาตรงนี้ก็จะมีถ้ำนะครับ เรียกว่าถ้ำหินลาด เรียกว่าถ้ำ แล้วก็คลองตรงนี้เรียกว่าคลองหินลาดนะครับ ก็เลยเรียกรวมกันเป็นชื่อว่าวัดเขาถ้ำหินลาดนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องมาทอดกฐินสามัคคีนำกันนะครับเด้อ ในวันที่ 9 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2567 นะครับ ปีนี้นะครับ ก็พ่อใหญ่บรรลุเป็นเจ้าภาพใหญ่นะครับ พาพี่พาน้องเฮ็ดกฐินนะครับ แล้วก็เชิญพี่เชิญน้องทุกผู้ทุกคนญาติธรรมทั้งหลายนะครับ ที่อยากจะเข้ามาคอยติดตามเพจของพ่อใหญ่บรรลุก็แล้วกันเนาะ หรือว่า ผอ. บรรลุนะครับ ผอ. น. บรรลุนี่แหละ จะพาขึ้นไปด้านบนนะครับ มื้อนี้ขึ้นไปทำวัตร นี่เขาที่มองเห็นนะครับ ก็คือเขาถ้ำนะครับ เขาถ้ำ ข้างบนจะเป็นถ้ำ ถ้ำใหญ่ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ ต้นไม้กลายเป็นหินนะครับ ต้นไม้กลายเป็นหินตรงนี้นะครับ เขาตรงลูกนี้ เขาเรียกว่าเขาโป่งกั้นเหลือง ตรงนี้นะ คอยติดตามเพจของพ่อใหญ่ลุแล้วกันนะครับ เท่ากับได้มาชมสวนหรือว่าชมวัดเขาถ้ำหินลาดด้วยกันนะครับ จะมาทุกศีลนะครับ ศีลนี้ก็เป็นศีลที่ ศีลใหญ่ที่ 3 นะครับ เป็นบุญข้าวประดับดิน มื้อนี้ มื้อวันที่ 2 กันยา วันที่ 2 กันยา 2567 นะครับ มื้อนี้มาแพนให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวค่อยติดตามอีกก็แล้วกันนะครับ ในวันพระหน้า มาจบตรงที่เขานรก